เรื่องราวของจิรปติอุษาวดีเทวนาคี พระราชนัดดาเจ้าย่าอุสาอนันตวดีนาคเทวี ภพชาติก่อนหน้านี้เป็นเทพธิดานามว่า จิรปติเทพธิดา อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีท้าวสักกะเทวราชผู้เป็นใหญ่ จิรปติเทพธิดาได้รับบัญชาจากท้าวสักกะเทวราช ให้ลงไปดูแลโลกิลุตใต้พิภพเป็นอัญมณีสีแดงเพลิง ที่ถูกหลอมอยู่ในปล่องภูเขาไฟนั่นเอง อัญมณีชนิดนี้ตามตำนานเล่าว่า 12 ล้านปีจึงจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่งต้องใช้ความร้อนใต้พิภพหลอมขึ้นมา ท่านท้าวสักกะเทวราชจึงมอบหมายให้จิรปติเทพธิดา ไปจุติในดอกบัวทิพย์และนำไปฝากไว้กับเจ้าย่าอุสา เมื่อถึงเวลาดอกบัวทิพย์ก็บานออกกำเนิดเป็นพญานาคสีส้มแสดนามว่าจิรปติอุษาวดี เทวนาคี พระวรกายสีส้มแสดประกายทองใบหน้ามนเล็ก ผิวมนุษย์ออกสีทองอ่อนๆ มีหน้าที่ดูแลรักษาอัญมณีโลกิลุตตลอดอายุขัยแห่งนาคพิภพนี้ จิรปติอุษาวดีได้บำเพ็ญตบะโดยมีท่านฤาษีพรหมโลกา อยู่เป็นฤาษีชั้นเทพนะคะ คอยลงมาช่วยสอนวิชาอาคม และก็การบำเพ็ญตบะให้กับนางอยู่เสมอ จนเมื่อครบอายุขัยทิพย์ท้าวสักกะเทวราชก็ส่งพญานาคตนใหม่ลงมาหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันเฝ้าอัญมณีใต้พิภพนี้ แต่ทว่าพระนางจิรปติอุษาวดีเทวนาคี ขอใช้ชีวิตในภพนาคต่ออีก500 ปีทิพย์เพื่อตอบแทนคุณเจ้าย่าอุสาที่ดูแลตนมา และเมื่อหมดเวลาในภูมินาคก็ได้มาเกิดใหม่อย่างโลกมนุษย์ เพื่อสะสมบุญบารมีสืบต่อไป อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยานยินดีที่ได้ทำการสื่อให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ หากใครชื่นชอบคลิปของอาจารย์ฝากกด